สวัสดีค่ะ ถ้าใครกำลังรู้สึกเหมือนพายเรือไปเรื่อยๆ ไม่มีเป้าหมายชัดเจน ไม่มีแผนที่นำทาง หรือบางทีก็รู้สึก ไม่มีใครเข้าใจเท่าไหร่ วันนี้เราอยากมานั่งคุยเป็นเพื่อนกันนะคะ ไม่ได้จะบอกว่าต้องรีบไปไหน แต่แค่อยากชวนมาอยู่ตรงนี้ อยู่กับความรู้สึกนี้อย่างสงบสงบดูสักพักนะคะ มันมีความรู้สึกหนึ่งที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดีนะคะ คือแรงกดดันจากรอบข้างที่ดูเหมือนจะบอกเราตลอดเวลาว่า ต้องมีเป้าหมายสิ ต้องสำเร็จ ต้องเก่งขึ้น ต้องดีขึ้นไปอีก
ครับเหมือนไม่ว่าเราจะหันไปทางไหน ทั้งในที่ทำงานในโซเชียลมีเดียหรือแม้แต่หนังสือพัฒนาตัวเองก็จะเจอแต่เรื่องพวกนี้
ใช่ค่ะ จนบางทีก็แอบคิดในใจว่า เอ๊ะ ถ้าเราไม่ได้อยากจะไล่ล่าความสำเร็จขนาดนั้นตลอดเวลา มันผิดปกติหรือเปล่า ทำไมรู้สึกเหนื่อยๆกับการต้องมีแรงจูงใจตลอดจังเลย
ประเด็นเรื่องแรงจูงใจนี่น่าสนใจมากครับ จริงๆ มันมีการแบ่งแยกที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับ ระหว่างแรงจูงใจจากข้างนอก กับแรงจูงใจจากข้างใน
ข้างนอกข้างในยังไงเหรอคะ
การที่เราทำอะไรบางอย่าง เพราะเรารักมันจริง ๆ เราเห็นคุณค่า หรือมันมีความหมายกับเราเป็นการส่วนตัว
อ๋อ ค่ะ
ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นก็คือ พอเราถูกขับเคลื่อนด้วยแรงจูงใจภายนอกมากไป แบบต้องให้คนอื่นยอมรับ ต้องได้ไลค์เยอะๆ อะไรแบบนี้ มันจะค่อยๆดึงเราให้ห่างออกจากความต้องการจริง ๆ ของใจเรานะครับ
แล้วพอมันห่างจากใจตัวเองมันจะแสดงออกมายังไงได้บ้างคะ
ก็อย่างเช่น สมมุติว่ามีงานอดิเรกที่เคยทำแล้วมีความสุขมากๆเลย พอทำไปเรื่อยๆ เริ่มมีคนสนใจเริ่มคาดหวัง มันอาจจะกลายเป็นภาระขึ้นมาได้ครับ กลายเป็นต้องทำเพื่อยอดไลค์ต้องทำเพื่อรายได้ หรือเพื่อรักษาภาพลักษณ์
อือหือ เข้าใจเลยค่ะ
ครับ แล้วพอแรงขับมันเปลี่ยนไปไอ้ความรู้สึกเติมเต็มจากข้างในมันก็อาจจะหายไป กลายเป็นความรู้สึก ว่างเปล่าเข้ามาแทน ทั้งๆที่ภายนอกอาจจะดูเหมือนว่าเราประสบความสำเร็จดีนะ
นึกถึงเรื่องหนึ่งเลยค่ะ เรื่องครูสอนเปียโนที่รักดนตรีมาก แต่กลับไม่ชอบเลยเวลาต้องขึ้นแสดงบนเวทีใหญ่ ๆ เพราะรู้สึกกดดันจากสายตาคนอื่น
ครับครับคุณเรื่องนี้เหมือนกัน
แต่สุดท้ายเขากลับไปเจอความสุขที่แท้จริงตอนที่ได้สอนเด็กตัวเล็ก ๆ เห็นแววตาดีใจเวลาเด็กกดโน้ตได้ถูก แบบนี้มันไม่ใช่ความล้มเหลวนะคะ แต่มันคือการหาจังหวะ หาทิศทางที่ใช่สำหรับตัวเองเจอ
ใช่เลยครับ มันคือการหาจังหวะของตัวเองจริง ๆ เหมือนเรื่องคุณป้าร้านหมูปิ้ง ที่มีคนอยากให้ขยายร้าน แต่แกเลือกที่จะทำเท่าเดิม เพราะรู้สึกว่าแค่นี้แหละ คือความสุข คือความพอดีของแกแล้ว
พอกินพอเก็บพอใจแบบนั้นเลยค่ะ ความสบายใจที่เราวัดได้เอง มันสำคัญกว่าไม้บรรทัดของคนอื่นจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามที่ว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราจะพายเรือชีวิตไปเรื่อยๆ โดยไม่มีแผนที่หรือไม่มีเป้าหมายชัดเจนเลยเนี่ย มัน มันได้ไหมอะ
นั่นสิคะ ได้ไหมคะ
ในมุมมองของจิตวิทยาอัตถิภาวะนิยม existential psychology เนี่ยครับ เขาเชื่อว่ามนุษย์เราไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อวิ่งตามเป้าหมายอย่างเดียว แต่จริง ๆ แล้วเราถูกออกแบบมาเพื่อมีชีวิต
มีชีวิตหมายความว่ายังไงคะ
ก็คือการได้สัมผัส ได้รู้สึก ได้ค้นพบความหมายต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นระหว่างทาง ไม่ใช่แค่รออยู่ที่ปลายทางอย่างเดียวครับ บางทีความหมายที่ลึกซึ้งที่สุด มันอาจจะซ่อนอยู่ในการเดินทาง การที่เราได้อยู่กับปัจจุบันขณะนี้แหละ
เหมือนธรรมชาติเหรอคะ ที่แบบ ใบไม้ ก้อนเมฆฤดูกาลมันก็เป็นไปตามจังหวะของมันไม่ได้เร่งรีบไปไหน
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้ดีมาก มันคือการดำรงอยู่แบบมีความหมายในตัวเอง หรือที่เขาเรียกว่า meaningful stillness นะครับ คือความนิ่งที่มีความหมาย ไม่ใช่การหยุดเพราะหมดไฟนะ แต่เป็นการหยุดอย่างมีสติ หยุดเพื่อฟังเสียงข้างใน เพื่อซึมซับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
นึกภาพตามเลยค่ะ เหมือนคุณยายริมบึงที่นั่งมองดูโลกรอบตัวช้าๆ ก็ดูมีความสุขแล้ว มันทำให้คิดว่าจริง ๆ การอยู่กับตรงนี้มันก็เป็นเป้าหมายอย่างหนึ่งได้เหมือนกันเนาะ คุณค่าของเรามันมีอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าต้องรอให้สำเร็จก่อนถึงจะมี
ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามต่อว่า แล้วถ้าช่วงไหนรู้สึกไม่มีแรงจูงใจเลยล่ะ มันจะยังทำอะไรให้สำเร็จได้ไหม
นั่นสิคะ
มันมีทฤษฎีที่น่าสนใจครับ เรียกว่า ทฤษฎีการกำหนดตนเอง หรือ self determination theory เขาบอกว่าจริง ๆ มนุษย์เรามีแรงขับเคลื่อนพื้นฐานอยู่ข้างในลึกๆ 3 อย่าง
มีอะไรบ้างคะ
1. คือความต้องการเป็นอิสระในการเลือก autonomy 2. คือความรู้สึกว่าเราสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้ดีพอสมควร competence และ 3. คือความรู้สึกเชื่อมโยงผูกพันกับคนอื่น relatedness 3 อย่างนี้แหละครับ คือเหมือนเป็นพลังเงียบที่ขับเคลื่อนให้เราใช้ชีวิตต่อไปได้ แม้จะไม่รู้สึกฮึกเหิมหรือมี passion อะไรมากมายเลยก็ตาม
หมายความว่าต่อให้ไม่ได้รู้สึกอยากทำอะไรเป็นพิเศษ เราก็ยังทำสิ่งต่างๆ ได้เพราะความรับผิดชอบ เพราะความเคยชินหรือแค่เพราะต้องดูแลตัวเองพื้นฐานอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย หลายครั้งที่เราทำกิจวัตรประจำวันสำเร็จลุล่วงไปได้ ก็ด้วยพลังเงียบเหล่านี้แหละครับ บางทีการแค่จบวันไปได้แบบปลอดภัย มีข้าวกิน กลับถึงบ้านดีๆ มันก็ถือเป็นความสำเร็จในรูปแบบของมันแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องรู้สึกยิ่งใหญ่อลังการเสมอไป
อืม จริงด้วยค่ะ
มันมีภาวะที่เรียกว่า purpose fatigue ด้วยนะครับ คือความเหนื่อยล้าจากการที่ต้องคอยหาเป้าหมาย ต้องมีความหมายตลอดเวลา บางทีการที่เราไม่อยากตั้งเป้าหมาย อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้นะ ว่าเรากำลังเริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเองจริง
งั้นการที่บางช่วงเราไม่อยากวางแผนไม่อยากตั้งเป้าหมาย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเรื่องผิดเลยแต่อาจจะเป็นโอกาสให้เราได้กลับมาอยู่กับชีวิตจริง ๆ มากขึ้น ลองชงกาแฟช้าๆ เดินเล่นโดยไม่มองมือถือ สังเกตสิ่งเล็ก ๆ น้อยๆรอบตัวดูบ้าง
ที่เรายังคงอยู่ได้ โดยที่ไม่สูญเสียความเป็นตัวเองไปในระหว่างทางนะครับ คุณค่าของเรามันไม่ได้วัดจากว่าเราทำอะไรได้มากแค่ไหน แต่บางทีมันอยู่ที่ว่าเรายังรู้สึกไหม เรายังซื่อตรงกับใจตัวเองอยู่หรือเปล่า
เหมือนกับว่าบางชีวิตไม่ได้วิ่งเร็ว แต่กำลังหยั่งรากลึกเพื่อเติบโตอย่างมั่นคง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตในจังหวะของตัวเอง ถึงแม้จะดูช้าหรือไม่ได้เร่งรีบเหมือนคนอื่น ก็ไม่เป็นไรเลย ขอแค่เรายังรู้สึกว่ามันมีความหมายสำหรับเรา เรายังซื่อตรงกับความรู้สึกข้างใน และไม่หลงทางไปเพราะหัวใจเรายังนำทางได้อยู่
กับการชื่นชมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว และการอ่อนโยนกับจังหวะชีวิตของตัวเองนี่แหละ อาจจะเป็นเข็มทิศที่ดีที่สุดเลยก็ได้ ในวันที่เราไม่มีแผนที่ชัดเจน
ยังนำทางเราต่อไปได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ใน Thinking Out Loud คิดดังฟังต่อค่ะ